แล้วท่า follow through ของมึงเนี่ยมันยังไงวะ
<laughs> ความลับของยิงธนูมันมีไม่เยอะครับ จริงๆก็คือ เขี้ยวนะครับนักกีฬายิงธนูทีมชาติไทยแชมป์ซีเกมปี สองพันสิบเก้า ครับ ยิงมาประมาณ สิบสอง ปีแล้วครับ รู้สึกว่าไม่อยากเรียน เห็นเพื่อนมาเข้าโรงเรียนกีฬา เห็นชื่อมันก็ชื่อโรงเรียนกีฬา คิดว่ามันไม่น่าจะมีเรียนก็เลยตามเพื่อนมา ก็สุดท้ายก็มาลงที่ยิงธนู ตอนแรกที่ยิงก็คือยิง recurve แต่ว่ายิงมาประมาณ สาม ปี รู้สึกว่าไม่รุ่ง ก็เลยเปลี่ยนมายิง compound อาจารย์เขาให้ลองมายิง เอ๊ะเราก็เลยว่าเออคัน compound มันดูเท่ดี ก็เลยลองมายิง ก็รู้สึกว่าชอบ ชอบก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็ทุ่มเทกับมัน แล้วก็ได้เข้ามาเก็บตัวอะไรเงี้ย แล้วคัดตัวติดทีมชาติ ซีเกมที่เล่นในปีแรกก็คือที่พม่า สองพันสิบสาม ตอนนั้นไปก็ได้เหรียญเงินเดี่ยว แล้วก็เหรียญทองแดงประเภททีมครับผม ดวลทีม ส่วนตั้งแต่นั้นก็ร้างมาไม่ค่อยได้เหรียญ ทีก็ตอนล่าสุดปี สองพันสิบเก้า ก็คือได้เหรียญทองเดี่ยว แล้วก็เหรียญทองแดงทีมเหมือนกันครับผม หลายคนก็อยากจะรู้ใช่ไหมครับว่าผมซ้อมยังไง ต่อวัน เราต้องทำความเข้าใจกับธนูแต่ละประเภทก่อน แล้วเราถึงจะโฟกัสสิ่งที่เราต้องการที่จะซ้อมได้ แต่ละคนที่จะซ้อมอ่ะมันมีจุดอ่อนจุดแข็งที่ไม่เหมือนกัน เช่นบางคนสภาพร่างกายเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สภาพจิตใจในการยิงไม่เต็ม เราก็ต้องไปฝึกซ้อมในด้านที่ที่เราอ่อนแอ การเลงความละเอียดในการยิง ส่วนบางคนที่เข้ามาปุ๊บรู้สึกว่าใจเต็มร้อยสามารถเล็งได้ ยิงได้แบบไม่มีห่วงไม่มีกังวลในสนามยิงจริง แต่ว่ายังขาดเรื่องแรงเราก็ต้องไปฝึกในเรื่องของแรง คือผมเป็นคนที่ยิงเอาพอประมาณในแมตช์แข่งเราเรายิงกี่ลูกเช่นวันละสี่สกอร์ เราก็ต้องยิงซ้อมมากกว่าสี่ ก็คือเป็นห้าสกอร์หกสกอร์ ส่วนเรื่องการซ้อมในการยิงของผมก็จะยิงแบบหา challenge แต่ละวันทำ เวลาเรายิงนะครับ ยิงอยู่ทุกวันเนี่ยยิงซ้ำๆซากๆมันก็จะเกิดความเบื่อ ในการซ้อมแต่ละวันเราต้องคิดมาตั้งแต่แรกแล้วว่าเฮ้ยเราอยากยิงยังไง เช่นวันนี้เราอยากยิงเหลืองทั้งหมด หนึ่งร้อยลูก เราอยากยิงสิบ หนึ่งร้อยลูก อะไรประมาณนี้เราก็มาทำ challenge แต่ละวัน มันจะมีความอยากที่จะยิง ยิงให้ถึง ถ้าเรายิงเสร็จเราโอเค เราได้ feeling ดีๆ เรายิงท่าที่ถูกต้องตลอด เรายิงเข้าตามที่เราต้องการ แล้วเวลาเราซ้อมแต่ละวัน เราจะรู้สึกว่ามันได้ผล มันมีประสิทธิภาพครับผม ในตอนไปแข่งที่ผมประทับใจที่สุดก็คือตอนที่เราสามารถชนะใจตัวเองได้ เราสามารถคุมสติของเราไม่ให้หลุดจากการแข่งขันได้ ล่าสุดเนี่ยผมผมประทับใจก็คือตอนที่ผมเข้าไปในแต่ละรอบที่จะเข้าไปชิงเหรียญทองเนี่ยผมต้องผ่านกับนักกีฬา ต่างๆที่แข็งแกร่ง คือผมต้องบอกก่อนเลยว่าในการแข่งรอบดวลบุคคลนะครับเขาไม่ใช่ว่าจะเอานักกีฬาประเทศนี้สี่คนก็เอามาลงหมดเลยไม่ใช่ เขาจะเอาแค่สองคนที่ยิงดีที่สุดของแต่ละประเทศ เข้าไปลงแข่ง ซึ่งมันจะตัดปัญหาเลยว่าประเทศนี้จะมีตัวแข็งกี่คน จะมีตัวอ่อนกี่คน แต่ละรอบที่ผมผ่านเข้ามา ผมตามมาโดยเกือบโดยตลอดเลย เราก็เจอความกดดันอะไรด้วย แล้วก็โดนเขากดมาตั้งแต่ชุดต้นๆด้วย แล้วเราต้องแบบคุมสติเราไม่ให้แบบมันฟุ้งซ่าน แล้วสุดท้ายก็ดึงมาเป็นถึงจนถึงชุดออฟได้ แล้วก็ยิงชนะเข้ามาได้ ในการวางแผนในด้านจิตใจทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมผมต้องบอกก่อนเลยว่า นักกีฬาแต่ละคนที่เขาซ้อมมาครับผม ทุกคนอ่ะซ้อมดีหมด บางคนนี่อาจจะซ้อมดีแบบดีมากๆ แต่ไม่มีการวางแผนในการในการแข่ง คุณซ้อมดีมากๆ ไปแข่งคุณ fail fail ก็คือคุณยิงออกมาได้ไม่ตามที่คุณซ้อม แล้วคุณไม่รู้จักในการแก้ปัญหา เช่น ไม่มีจุดที่พึ่งโฟกัสที่จะยิง เราเตรียมตัวมาเต็มร้อย เรามาเจอตอนแข่ง เราเจอลมฝน สภาพจิตใจในการตาม เรายิงคะแนนตามเขาอย่างเงี้ย มันจะรู้สึกว่าบั่นทอนจิตใจเราว่า มันจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างเข้ามา มันก็เลยเป็น mental game ครับผม ส่วนคนที่เตรียมตัวมาดีอ่ะเขาก็จะต้องเก็บ เก็บมาว่า เฮ้ย ครั้งนี้เราแพ้เพราะอะไร เราชนะเพราะอะไร เราทำแบบนี้ แล้วมันทำให้ประสิทธิภาพเราออกมาดี ซึ่งการยิงธนูผมบอกเลยว่าแต่ละคนนะเอ่อสรีระไม่เหมือนกัน แต่ละคนต้องมีความเป็นตัวของตัวเอง ก็คือว่าต้องรู้ว่าเรายิงแบบนี้แล้วมันเข้า แล้วมันเล็งง่าย แล้วมันเล็งนิ่ง มันสามารถ auto ได้เลย auto แบบปล่อยแบบไม่คิดอะไรเลย มี step ของคุณก็คือคุณท่อง step ไว้ในใจตลอด หนึ่งจับแบบนี้ สองดึงมาแบบนี้ สามเข้าหน้าแบบนี้ ส่วนสี่ปล่อยแบบนี้ มันก็คือสมาธิของเรานี่แหละ ถ้าเจออาการตื่นเต้น สิ่งแรกที่ผมทำก็คือหายใจเข้าลึกๆ อย่างที่สองคือ position เราต้องห้ามอยู่เฉยๆ อย่างเช่นผมก็จะกระโดด อย่าให้มันอยู่เฉยๆ การอยู่เฉยๆของเราใช่ไหมครับ เราพยายามจะควบคุม heart rate ของเรา แต่มันก็ควบคุมไม่ได้ เราต้องหาอะไรที่มันเปลี่ยน เปลี่ยน position อ่ะกระโดดบ้าง บางทีก็เปล่งเสียงออกมาบ้าง ตะโกนออกมาบ้างเงี้ยทำให้มันรู้สึกโล่ง ไอใดที่มันอัดอยู่ข้างในให้มันรู้สึกโล่งออกมา แล้วก็คิดถึง step เรา แล้วมันก็จะทำออกมาได้ดีครับ
เคยเป็น target panic ปะ
เคยครับ
เป็นไง
Target panic ตอนนั้นที่เป็นเอ่อเป็นมาจาก recurve เป็นมาจาก recurve แล้วผมก็เข้ามายิง compound ใหม่ๆ ผมยิงด้วย thumb แล้วก็ยิ่งหนักกว่าเดิมเลย ผมยิงไม่ได้ เวลาเราเข้าหน้ามาเงี้ย เวลาเราจะเล็งอะ dot อะมันจะไปหยุดตรงเก้าหกโมง แล้วเราจะพยายามจะงัดขึ้นมาตรงเหลืองอะมันไม่ขึ้นณตอนนั้นก็ติดทีมชาติไปแล้วแหละ จมกับมันมาเกือบปีเหมือนกัน แล้วตอนนั้นผมก็แก้โดยกัน ผมก็ไปดูดูอย่างอื่นนะว่าเออเขาแก้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายมันก็อยู่ที่จิตใจของเราล้วนๆเลย ตอนนั้นนะที่ผมยิงครับผมผมแก้โดยการในแมตช์แข่งเลยนะผมทำอะไรไม่ได้ผมก็ไหนๆก็อยากจะเล็งเก้า หกโมงผมก็ปรับศูนย์เลย ผมก็เล็งแล้วก็ยิงแต่เก้า หกโมง แต่มีความคิดว่าจะเล็งกลางเหลืองนะ แต่ว่ามันไป drop ตรงเก้า หกโมงผมก็ซัดตรงนั้นเลยแล้วมันก็มีกลุ่มของมัน
หลอกตัวเองอ่ะ
ใช่เป็นการหลอกตัวเองครับ
ก็เป็นการแก้ปัญหาหน้างานนะ
ฝึกการแก้ target panic อะที่ดีที่สุดก็คือ การฝึกสมาธิ ตัดความคิดในการปล่อยออกไปนักกีฬาธนูทุกคนอะอยากจะปล่อยอยากจะไหลให้มันเข้าตรงกลาง แต่ต้องตัดความคิดนั้นทิ้งให้มันเหลือแค่เล็ง แล้วเราใช้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ auto muscle เนี่ยเอ่อให้กล้ามเนื้อของเรามันปล่อยไหลให้มันลั่นออกไปเองแต่ความคิดของเราอะแค่จี้ให้อยู่ตรงกลางให้ได้ทุกลูกก็พอแล้วมันลั่นยังไงมันก็ปล่อยอยู่ตรงกลางแล้วกลุ่มลูกมันจะไปไหนไม่ไกล แล้วเวลาเรายิงอย่างเงี้ยเข้าไปเรื่อยๆ ความมั่นใจอ่ะมันจะเริ่มกลับมาครับ ความมั่นใจมันจะเริ่มกลับมาถามว่าทุกวันเนี้ย ผมยังเป็นอยู่ไหม ผมยังเป็นอยู่ลึกๆเวลาเจอแมตช์แข่งจริงๆจังๆที่เราหวังผลที่ต้องการที่จะยิงตรงกลางหรือจะยิงสิบขึ้นมาปุ๊บมันจะมีความคิด target panic ศูนย์อยู่ปุ๊บอยากปล่อยเราต้องตัดช็อตตรงนั้นทิ้งเลยตัด cut ทิ้งไปเลยแล้วก็ให้มันเหลือแค่ว่า เราต้องเล็งนะเราต้องอยู่ตรงนี้นะ ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ให้มันลั่นอยู่ตรงที่เราต้องการ
ณทุกวันเนี้ยวิธีที่ใช้อะเราคิดอะไรขึ้นมา เราทำแก้ปัญหายังไงกับความแบบเฮ้ยสั่นแล้วสั่นอะไรเงี้ย
อ๋อผมก็จะคิดแค่อย่างเดียวครับ ก็คือเล็งอยู่ตรงกลางแล้วไม่ไม่สนถึงเรื่องปล่อยเลยเพราะว่าฟอร์มที่ผมดึงเข้ามาผมจะเซต ถ้าเป็น recurve ก็เหมือน set click อะครับ ส่วนผมอะดึงเข้ามาปุ๊บผมอะจะไหล release ให้ไปเกือบลั่น แล้วคราวนี้ผมก็จะเล็งอย่างเดียวเลยแล้วรอมันลั่นเองให้ร่างกายมัน auto ให้มันแบบ surprise shot เข้าไปถ้าไหนยังไงก็ช่างแต่ว่าผมรู้อย่างเดียวคือ สุดท้ายที่ผมเห็นใน dot คือมันต้องอยู่ตรงกลางเหลือง
แล้วท่า follow through ของมึงเนี่ยมันยังไงวะ
Ten. And there you go, ladies.
<laughs> คำถามในเรื่องของ follow through นะครับความลับของยิงธนูมันมีไม่เยอะครับ ความลับของยิงธนูในจริงๆก็คือ the last shot สุดท้ายอ่ะ ก็คือ เราอ่ะ ส่งแรงดันหน้าส่งแรงข้างหลังเท่าไหร่ ขอให้มันเป็นเท่านั้นตลอด บางคนอาจจะเห็นว่าผมเบี่ยงคันนู่นนี่นั่นแต่ลองสโลว์ภาพดูดีๆว่าเวลาผมปล่อยอ่ะมันจะเซอร์ไพรส์ตลอดก็คือว่าหน้ากับหลังอ่ะมันจะสัมพันธ์กันโดยตลอด ช็อตที่มันเข้า ส่วนไอ้ที่มันเบี่ยงไปเบี่ยงมาผมคิดว่ามันเป็นนิสัยของผมไปแล้วครับผม ปอนด์ของผมตอนนี้ก็อยู่ที่คันใหม่นี่ก็หนักหน่อย แต่เป็นคันห้าสิบหกสิบแต่ปกติคือผมยิงอยู่ที่สี่สิบหกถึงห้าสิบปอนด์อยู่แล้วไม่ได้ยิงเยอะครับผมผมมองว่าการยิงปอนด์หนัก มันไม่ได้เป็นผลดีกับร่างกายของเราเท่าไหร่ ถ้าร่างกายเราไม่ได้พร้อมไม่ได้แบบจะแข็งแรงขนาดนั้น ซึ่งการยิงเนี่ยผมยิงมาก็ยิงมาเยอะ หกสิบ ปอนด์ก็เคยยิงมาแล้ว ก็ยิงมากกว่า หกสิบ ปอนด์ก็ยิงมาแล้ว ความต่างของกลุ่มลูกอะไรเงี้ยมันไม่ได้ต่างกันเลย ถามว่ามันให้ speed ได้ดีกว่าใช่ไหม ใช่ครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าคุณไม่ได้ยิงแค่ลูกเดียว การยิงธนูเนี่ยก็คือการทำซ้ำๆจุดเดิมให้ได้ให้ได้เหมือนกันมากที่สุด ซึ่งคราวนี้ผมคิดว่าปอนด์ที่เรายิงก็สำคัญ สำคัญเพราะว่าถ้าเรายิงปอนด์หนักเรายิงเข้าไปเยอะๆ ร่างกายกล้ามเนื้ออะไรต่างๆ ก็จะรู้สึกล้า แล้วก็คราวนี้เราจะไม่สามารถ control muscle เราได้เลย แต่ถ้าเรายิงปอนด์เบาๆสบาย แต่เราสามารถ control ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ทุกๆลูก ผมว่ากลุ่มลูกมันจะดีกว่า แล้วมันมันมันออกผลอะคือว่าผลลัพธ์มันออกมาดีกว่าแน่นอนครับผม
สมมุติว่าถ้าเราใช้ปอนด์เบาที่เบาที่สุดเท่าที่คันคันนี้มันจะเซตได้
ครับ
ถ้าเกิดว่าเจอลม เคียวคิดว่ามันมีผลแค่ไหน และต้องลมความแรงแค่ไหนถึงจะมีผลในประสบการณ์การแข่งขันทั้งในและต่างประเทศของเคียว
ผมบอกตรงๆเลยนะครับผม ผมยกตัวอย่างให้หนึ่งเลย ถ้าสมมุติเรายิงปอนหนัก แล้วเลยเจอลมแรง อย่างแรกที่เรา control ได้ไหม คือฟอร์ม ส่วนเรื่องหน้าเป้าอยู่ที่ประสบการณ์ แล้วก็คือความเคยชิน บางคนอะฟอร์มเรา control ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงลมจะแรงแค่ไหน เรายิงไปใช่ไหมครับ ลูกออกแปดขวา เราแก้โดยการเล็งแปดซ้าย แต่ฟอร์มเราเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงมันก็เข้าสิบ แต่ถ้าคุณยิงปอนหนัก แล้วคุณโฮไม่ไหว แล้วคุณเจอลมไปอีก ลูกมันจะไม่ไปแค่แปดครับ ลูกมันจะไปหก บางทีไป miss แต่ถ้าเรา control ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ เราสามารถกำหนดจุดเล็งของเราได้ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมเคยบอกว่าเวลาผมซ้อม ผมจะมี challenge ของตัวเอง บางทีผมไม่ได้ยิงเหลืองทุกวัน ผมอยากจะยิงหก ยิงห้า ยิงเจ็ด ให้มันอยู่ในขอบของมัน ให้เราสามารถ control ได้ว่าเราอยากยิงตรงไหน เราต้องการที่จะยิงตรงนั้น เราไม่ได้ต้องการที่จะยิงเอากลุ่มเอาคือแบบ มันจะเป็นความเคยชินที่คือสมมุติว่าเราไปยิงเหลืองมากเกินไป ในจังหวะที่เราเล็งไม่ได้ เราเจอลมเรายิงไม่ได้ panic ก็จะมาอะไรต่างๆ มันก็จะมีความกดดันความคิดที่แบบมันไม่เป็นอิสระมันแบบมันไม่มันมันมันจะคิดอย่างเดียวว่าเราจะต้องเล็งเหลืองเราจะต้องยิงเหลืองให้ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าเราฝึกการเล็งเราจะยิงเอาเราเล็งแปดเราก็จะยิงตรงแปดนะคะเนี่ยเรามาเจอลมเจอภาวะกดดัน สมมุติเจอลมแต่เราจะเล็งแปดให้มันเข้าสิบเราก็ทำได้เต็มที่มากกว่า
สรุปว่าเน้นคันที่เราสามารถ control ได้
ใช่ครับ
ทำได้เหมือนเดิมจริงๆ ใช่ครับ ในตลอดการแข่งขัน
เอาง่ายๆคือ คนที่ได้คันธนูมาจากร้าน ก็คือร้านธนูอ่ะเขาก็จะเซตค่ากลางของคันมาให้ แต่ส่วนที่ว่าแต่ละคนยิงฟอร์มไหนอะไรยังไงร้านธนูเขาไม่ได้เซตให้ มันอยู่ที่เราเราจะเซตยังไงให้เข้ากับเราส่วนตัวผมก็ไม่ได้เซตคันให้ center เลยผมเซตเข้ากับตัวผมเลยผมยิงสบายเข้าว่า ครับผม ก็ฝากน้องๆที่ใครอยากเป็นทีมชาติก็ให้ขยันตั้งใจซ้อมไอ้เรื่องแนวคิดที่ผมเล่าไปทั้งหมดเนี่ยถ้าคิดว่ามันเป็นประโยชน์และใช้แล้วมันได้ผลจริงผมก็ยินดี ยินดีที่จะช่วยถ้าใครมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยอยากจะมาเรียนกับผมก็ติดต่อผมมาได้ครับผมก็ Facebook นิติภูมิ ชาตโชติครับ